นี่สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เห็ดเผาะมาอีกแล้วนะคะ เห็ดเผาะจะแกงหน่อไม้ เห็ดเผาะใส่หน่อไม้ นี่พี่สาวมาทำให้กินนะคะ วันนี้ กำลังจะตำน้ำพริก พี่สาว ตำพริก ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ ล้าง หน่อไม้นะคะ ล้างหน่อไม้เพื่อที่จะแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะ จะปั่นย่านางนะคะ ปั่นย่านาง ปั่นเอา ตำ ย่านางเสียงดังแน่นอน กระหึ่มเลย ทีนี้ ปั่น ปั่นไป ไว้ อ่ะ ปั่น ปั่นย่านาง พอยัง แล้วปั่นย่านางนะคะ เอาย่านางมาใส่ เทใส่เลย ย่านางใส่แล้วนะคะ หลังจากปั่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำอีกใช่ไหมพี่ สวี มีเห็ดเผาะนะคะ โอ้โห ใส่ใบยะนาง ใบยะนางแล้วดูน่ากินมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเห็ดเผาะก็กำลังล้าง เดี๋ยวก็จะใส่ให้เดือดสักพักก่อน เดือด ใส่เห็ดเผาะแล้วนะคะ นี่เห็ดเผาะใส่กับ หน่อไม้ แกงหน่อไม้นะคะวันนี้ โอ้โห น่ากินมาก เห็ดเผาะน่ากินอ่ะ ดูเห็ดเผาะน่ากินมากเลย ว้าว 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 ตอนนี้ใกล้เดือดแล้ว เดือดแล้ว แกงเห็ดหน่อไม้ใส่เผาะ ใส่เห็ดเผาะ โอ้ย น่ากินมาก โอ้โห เดือดน่ากินมาก นี่ แกงเห็ดเผาะ แกงวันนี้แกงแบบนี้เลย ใส่หน่อไม้ เดือดแล้ว น่ากิน เอาใบนางรักมาล้างนะคะ นี่ใบนางรักสวยมาก นี่จะล้างเด็ดใส่ จาน สวย แล้วก็จะใส่นั่นแหละค่ะ นางรัก ใส่นางรักอีก ใส่นางรักนะคะ หอมมาก หอมจริงๆเลย เดือด ใส่แล้วก็ลงเลย อู้ น่ากินมากเลย เห็ด หอมเลยอ่ะ หอมมาก ให้เดือดก่อน ตักแกงหน่อไม้ใส่ถุง เพื่อที่จะไปตักบาตร ให้บรรพบุรุษค่ะ